Final look ถ่ายบัตร อุ้ย
นิดหน่อย หรือกูอาจจะเร็วเกิน
ดอลลี่อายพุงยัง
คือแบบเต็มอิ่มมากตอนเนี้ย
คือเราซื้อชุดนักศึกษากันมาแล้ว
คนที่บอกว่าจะยังไม่ซื้อ
เออ แต่คนที่บอกว่าจะซื้อตัวเดียว ซื้อมาสองตัว ซื้อมากี่ตัว
ซื้อมาสามตัว อยากจะว่า
ซื้อมาสามตัวทั้งเสื้อทั้งกระโปรงปะ
เสื้อสามกระโปรงสอง เพราะตังค์หมดแล้ว
<laughs> limit ได้เท่านี้
อ่ะเลือกหนึ่งลูก อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้นะ
นี่คือสิ่งที่เราได้มา สุ่มแบบใดสุ่มแบบที่ว่ามีคำว่าคุโรมิอยู่แปะอยู่หน้ากล่องแล้ว ครั้งแรกที่ซื้ออันเนี้ยก็ได้ปอมปอม ครั้งที่สองได้คิตตี้ นั่นล่ะ รอบนี้ถึงเวลาของเราแล้ว
คนอื่นตื่นเต้นไหมไม่รู้อะแต่กูตื่นเต้นแน่ๆ
ถุงให้อ่ะ อันนี้ไปไหน อันนี้ไปไหน
ไปเรียนพยาบาล
ไปไหน
ไม่มึงต้องใส่อันนี้ไปด้วยเพราะอันนี้คือถุงอเนกประสงค์แบบเวลาเราช้อปปิ้งเราจะไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกไง
เออ
แต่ลองดูสองข้างข้างใส่ ว่า
มีเข็มขัดแล้วก็หัวเข็มขัด แล้วก็มีกระดุม ก็มี เข็ม กับตุงติง เข็มกับตุงติงสีทอง เดี๋ยวลองเอา เสื้อมาติดกระดุมก่อน อุ๊ยง่ายจริงว่ะ นี่ วิง่ายจริง แค่นี้เลย นั่นแหละ เมืองมีสาวมอทออีกหนึ่งคนมารับ
หวานมาก
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้จะเครียดอะไรกว่ากัน <laughs> ระหว่างเอาเอกสารไปที่โรงเรียนกับ
ระหว่าง จะถึงโรงเรียนไหม
นั่งรถมึง
ที่เราจะถึงโรงเรียนไหม
จะบ้า
โอ๊ยทำไมรถเยอะจังเนี่ยจะไปไหนกันนักหนาฮะกูถามหน่อย
ไม่แล้วเอาอย่างเงี้ยวันนี้ทุกคนแบบคือหลายๆคนอะไปมอเราไปไหน เราไปไหน
ไปโรงเรียน
อีดอก
คือใส่ชุดนักศึกษากันแล
อื้ม
วกู
พวกกู ไปไหน
ยังไม่ซื้อเลยชุดนักศึกษาไอ้ดอก
พวกกูไปโรงเรียน
งงมากว่าทำไมกูต้องไปโรงเรียนต่อกูไม่เข้าใจกันทุกวันนี้
กูก็ไม่เก็ต เป็นเด็กมอทอยัง
ไปและจ้าพรุ่งนี้ไปซื้อชุดนักศึกษาเลย
แต่ตอนนี้อยู่
อยู่ทอคอ
แล้วมึงดูข้างหลังมึงแล้วข้างหลังมึง
นี่ทำไมไม่บอกว่ามึงจะไปด้วยกูจะได้รอ
ไม่ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะ ตามบอกกูว่าเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายไงกูเลยคิดว่ามึงน่าจะเลท
กูเลทอยู่แล้วกระเทยอยู่แล้วไอ้ฟางก็รู้ทุกคนรู้
ก็ตอนกูมาถึงแม่มาบอกว่าเพิ่งออกไปยังไม่ถึง10
ยังไงกูก็เลท
นาทีเลย คือต้องใช้อะไรมั่ง
ไม่ได้ใช้เลยใช้ปริ้นแค่นั้นแล้วก็ปอ
ปอพอแล้วก็เอาไปยื่นให้เขา
เสร็จไวใช่ไหมกูแค่ยื่นให้เขาอะ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูมายืนงงกันอยู่สองคน
เออบ๊ายบายขับรถดีๆมึงรู้สึกเติบโตปะบอกเพื่อนว่าขับรถดีๆอะ
ได้กูได้ตรงนี้ได้ปะ เติบโต
เพื่อนเติบโตมากเพื่อนขับรถมา
มึงกูเก่งมากกูคาดเข็มขัดแบบ
ไอ้เหี้ยแต่ไปกูขับได้แล้วเว้ยจริงๆไอ้ฟังมึงรีวิวมึงรีวิวอะ
เฮ้ยขับดีขับดีขับ
เออใช่ปะ
ก็ขับเหมือนกูนั่งรถพ่อกับแม่นี่แหละเออปกติแบบเสียวๆนิดหน่อยอะมึง
เออ ปกติ มันจะไม่ชินไง
เดี๋ยวฟังมันซื้อรถ
ไม่แต่มีอย่างหนึ่งคือมันชอบปล่อยมืออีดอกอยากจะเมาส์อยากจะมีท่าทางกับกูปล่อยมืออีดอกแล้วรถก็เบี้ยวแล้วก็กลับมาจับแล้วก็ กูแบบ
อีดอกกระเทยอ่ะกระเทยอ่ะ
อยากจะมีไม้มีมือ
กระเทยมันเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไม่แต่แบบ
ขายของแล้วนะคะพี่น้องเขาเดียวกัน
안녕하세요.
เป็นไงเป็นไง
อร่อย
fu me fest
เดี๋ยว
อันนี้กิฟสวยมากมันแบบมันเต็มอ่ะ
บัช แต่กิฟดูดี
มันใหญ่มันเต็ม energy แบบสุดๆอ่ะ
นี่ห้อยหอวัง คือแบบโคตรน่ารักตัวเล็ก
น่ารักยันพี่ๆพนักงานในบูธ
ข้างหลังนี่
ข้างหลังสวยมาก
รวมลายเซ็น เก๋กูเกิน สาวติด
ซาติมันสวยมากแบบตอนเห็นคือแบบอุ้ยยังไงก็ต้องซื้อ
ก็นั่นแหละก็คือครบทุกคนจบ